ถึงวาสนา ไร้คู่เสน่หา โออนิจจาชะตาคนจนโออนิจจาชะตาคนจน จนเงินเขาว่าจนรัก จนนักจนใจเต็มทน ใครเล่าอยากเกิดมาจน เลือกได้จะเกิดอีกคน จะหนีความจนเป็นลูกเศรษฐี จะหนีความจนเป็นลูกเศรษฐี อยากเด็ดดาวเดือนบนฟ้า เอามาร้อยพวงมาลี คลองนุ่มรูปหล่อคนดี ไม่ลือจะจนมั่งมี ขอให้ใจดีมาเป็นแฟนนะขอให้ใจดีมาเป็นแฟนนะนอนนะพี่รับตาเด้อพี่น้องมันมีสินุ่งผ้าไหม ไปทางไหนและอย่าได้มองสาวอื่น ให้สมเสื่อนตั้งแต่น้องผู้เดียวสาวได้เลี้ยวให้รับตาเด้อพี่รับตาให้รับตาเด้อพี่
เฮ้ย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 เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณค่ะ
เอาขอเสียงปรบมือสุดๆหน่อยครับ ครับผมก็เมื่อเนาะทางด้วยผู้ในการกองประกวดนะครับจากอุบลราชธานีและเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็น้องๆสาวงามติดภารกิจที่จะต้องเดินทางต่อนะครับเพื่อที่จะ ไปทำกิจกรรมหรือไปทำภารกิจนะครับที่ได้รับมอบหมายนะครับวันนี้ในนามกับผมนะครับอัครดนัยประภากำนันตำบลห้วยไร่นะครับผมต้องขอ กราบขอบพระคุณครับทางด้านบริการและก็น้องๆสาวงามทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมนะครับงานประเพณีเจดีย์ข้าวนะครับสืบสานบุญคุณลานบูชาพระแม่โพธิ์ศพประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับหวังว่าปีหน้าผู้บริการว่าไงเอ่ย
มาค่ะ
โอเคนะครับทุกท่านเป็นพยานขอเสียงปรบมือหน่อยครับ มาแน่นะครับ
ค่ะมาค่ะ
<laughs> คนบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
แมน
ผู้บริการอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ก็
<laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเวทีแรกที่ได้ออกสื่อและออกกิจ จัด โอเคครับผม
ก็คือ เขิน
<laughs>
ให้กำนันเว้าก็แล้วกันเนาะเพราะว่าก็ว่ากำนันมา
ครับผม
คือความรู้สึกความตั้งใจว่าอีมาเฮ็ดหยัง จ้ะ
ครับ ครับต้องที่แรกผมก็ว่าเอาจริงๆนะครับผมก็ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละครับเพราะว่าอยู่ๆโทรมาเอ้าเราจะมาโปรโมทงานเรา ทั้งที่งานเราก็เดินเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับ คือได้รับความสนับสนุนทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการบ้านวัดโรงเรียน เอ๊ะปีนี้เอากล่องประกวดมาจะไหนเนาะผมก็ยังใจอยู่นะครับเนาะติดต่อมาแตกเว้าแปะเว้ามาที่แรกเว้าไพ่ใส่กันยังดีพอดีครับ เอาไว้เอาไปเอามาเพราะเราใส่กันคนบ้านเดียวกันนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ได้ให้ร่วมความร่วมมือกันกิจกรรมครั้งนี้นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จองตัวนะครับปีหน้ามาอีกเซิร์งบ่เศร้านะครับ อ่ะ
ได้เลยค่ะ
น้องนุ่นตัวแทนกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสักหน่อยนิดนิดหน่อย
ค่ะก็หนูก็ขอเป็นตัวแทนของมีนะคะมีเอมม่าแล้วก็ น้องเอสเธอร์มิสแกรนด์อุบลราชธานีแล้วก็พร้อมด้วยกับ มิสแกรนด์ของเราในวันนี้นะคะ ยังไงน้องนุ่นก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับการต้อนรับ เป็นอย่างดีนะคะในการที่พวกหนูมาในวันนี้ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆอบอุ่นมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือสั้นๆหน่อยครับขอบพระคุณครับครับผมครับ ขอให้ทางด้านผู้อำนวยการแล้วก็น้องๆทุกท่านนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับหวังว่าปีหน้า
ครับ
เราจะพบกันอีกนะครับผม
ครับผม ครับมิสแกรนด์ลงเวทีแล้วมิสแกรนด์พักม่วงข้างๆรับมิสแกรนด์ได้เลยครับผมครับผม
ครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ
ครับผม
พอพุทธเท่าพอพาน4685อยาก